คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการเปลี่ยนหัวพิมพ์เบื้องต้น หัวพิมพ์จะมีลักษณะ ประมาณนี้ ของเครื่องอิลิกูกิกะจะมีอยู่สี่ขนาด ก็มี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัว ศูนย์จุดหก กันเพื่อนๆนี่ โอเคมาตัดมา เบื้องต้นนะทำความร้อนให้ตัวหัวก่อน ใช้เป็นความร้อนที่ สอง สองศูนย์ก็ได้ครับเพื่อให้ เส้นมันละลายขั้นที่สองมา ตามมาฮะ ขั้นที่สองเพื่อนๆลองดูนะข้างใต้มันจะมีตัวยางซิลิโคนคุมหัวอยู่ถอดออกเลยฮะ ก็ต้องรีบๆถอดออกตอนเราทำความร้อนครั้งแรกดึงออกมานะครับขั้นตอนดึงคือดึงมากึกหนึ่งแล้วก็บิด ปึ๊บแล้วก็ถอดออกง่ายง่าย ขั้นตอนที่สาม ใช้ประแจเบอร์อ่าเบอร์หก หกมิลนี่ เสียบเข้าไปปึ๊บ ก็หมุน อ่า
หมุนทวนเข็ม
ทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนออกนี่ เห็นไหมเพื่อนออกมาละ
ห้ามจับนะครับร้อนนะ
ก็ ถึงขั้นตอนนี้ความร้อนมันขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้ห้ามจับเด็ดขาดร้อนมาก โอเคได้มาออกมาประมาณนี้ละหัวนี้ สามารถเอาไปใช้ต่อได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีเศษมีเศษพลาสติกเศษ พี อี ที จี ค้างอยู่วิธีแก้ก็ในอนาคตว่าเพื่อนอาจจะใช้ความร้อนใช้ไฟแบบละลายออกได้เอามาใช้ใหม่ได้ โอเคเราไปเปลี่ยนหัวใหม่นะฮะ คือการแกะ โอเคตัดเดี๋ยวตัด เหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไป หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปครับ หมุนเข้าไป ปึ๊บ ห้ามแน่นเกินนะครับเพื่อนๆก็สักนิดนึงบอกตึงๆมือนิดนึง กึก กึกโอเคแค่นี้พอ ก็ ตอนนี้เราจะใส่เส้นเทสดู ตัวนี้เป็น พี อี ที จี นะเพื่อนๆ มามาถ่ายดูข้างล่างเห็นไหมครับใช้ได้ละตอนนี้เห็นไหมเส้นออกแล้ว ก็กดโหลดเส้นนิดนึงครับ มาขึ้นมาตรงโหลดเส้น นี่เพื่อนๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนหัวเสร็จก็โหลดเส้น ปึ๊บ ไปดูเลยเห็นไหมตัวโหลดเส้นมันจะโหลด โอเค ใส่กลับไปที่เดิมครับตัวหัวซิลิโคน เหมือนเดิมนะครับ ใส่แนวนี้ ปึ๊บแล้วก็บิด ใส่เสียบบิด เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ออกนิดนึง โอเค ใส่ ดันเข้าไปครับดันเข้าไปแล้วก็บิด ปึ๊บนี่บิดแล้วก็ดันเข้าไป ตรงนี้ร้อนอาจจะใช้ครีมใช้อะไรช่วยนิดนึง เออใช่ไหม อ่านี่เพื่อน เรียบร้อย พอ จบ